พ่วงข้างมีชัย สามพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับผม
พ่วงข้างมีชัย สามพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับผม พ่วงข้างมีชัยราคา สามพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับผม พ่วงข้างสามารถติดตั้งได้กับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นครับผม พ่วงข้างรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลกรัมครับผม ลูกค้าสามารถนำไปบรรทุกน้ำยางพาราบรรทุกผักผลไม้ บรรทุกท่อนไม้ หรือพาลูกหลานไปโรงเรียนก็ได้ครับผม หรือขับเล่นไปจ่ายตลาดตามหมู่บ้านก็ได้ครับผมตัวนี้ครับผม สามพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นั่นคือพ่วงข้างมือหนึ่งของใหม่มือหนึ่งเลยครับผม เป็นพ่วงข้างที่ผลิตจากเหล็กแป๊บประปาปลายเรียบอย่างดีครับผม เป็นเหล็กแป๊บประปาตัวนี้จะไม่เป็นสนิมครับ แข็งแรงทนทานครับผม ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า มิลครับผมตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีครับผม ตัวสวิงอาร์มผลิตจากเหล็กรางน้ำอย่างดีครับ โช้คอัพใหม่หนึ่งคู่ครับ เป็นโช้คของใหม่มือหนึ่งเกรด เอ เลยครับผมตัวนี้ ล้อเป็นล้อซี่ลวดใหม่ครับ วงล้อจะเป็นวงล้อมือสองดุมมือสองลูกปืนมือสองยางนอกมือสองครับผม มีบังโคลนให้ทุกคันครับผม บังโคลนทำมาจากเหล็กแผ่นอย่างดีเลยครับ เหล็กหนาอย่างดีครับผม บังโคลนพับขึ้นรูปใหม่ครับผม ร้านเราอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ ราคารับหน้าร้าน สามพันห้าร้อย บาทครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่น สามพันห้าร้อย บาทต่างจังหวัดจัดส่งฟรีครับผม สั่งเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ครับผม สามารถเลือกสีได้ตามต้องการครับผม